พลอย ไอ้พลอย
โอ้ไง
พลอย อยู่ไหนของมันวะ
โจรค่ะ โจรค่ะคุณอามี่
โจรเหรอ
โจร คุณอามี่ไม่ต้องตามไปหรอกค่ะมันอันตราย
จริงด้วย เธอเป็นไงบ้างอะมันทำอะไรเธอไหมแล้วมันเอาอะไรไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะมันค้นของตรงนั้นค่ะหนูออกมาจากห้องน้ำพอมาเห็นหนูมันก็วิ่งตลอดไปเลยค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีละ แล้วทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย โอ้ย ไอ้เคนอะไอ้เคนอยู่ไหน
ไอ้เคน คือ
มันอู้งานอีกแล้วใช่ไหม
คุณเอมี่ คุณมี่ไปว่ามันเลยนะคะไอ้เคนมันทำงานหลายที่อะค่ะมันไม่ค่อยได้นอน
ฉันรู้ว่ามันทำงานหนักแต่มันจะกินแรงคนอื่นแบบนี้ไม่ได้ ไอ้เคน ไอ้เคน
เฮ้ย ต้องขอโทษด้วยครับมาแล้วครับ
นี่หายหัวไปไหนมา ทำไมไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเองเลยปล่อยให้พลอยมันเฝ้าร้านคนเดียวได้ยังไงแกรู้ไหมเมื่อกี้มันมีโจรเข้าร้านมา
ฮะโจร ไหนพลอยบอกว่าพลอยจะ
เรารีบไปเช็คของดีกว่าคุณเอมี่เผื่อว่ามีอะไรหายเราจะได้แจ้งตำรวจไงคะ
จริงด้วย งั้นไปเช็คของก่อนนะ
ไอ้คินพูดมากนะ
หุย โจรปงโจรปล้นอะไรนะพลอยดูสิพี่โดนด่าเลยเนี่ย
หมวกหาย ที่เหลืออยู่ครบ
ก็คุณเอมี่ดิเข้ามาพอดีฉันก็เลยต้องให้พี่อามปลอมเป็นโจรวิ่งหางจุกตูดไปนู่นน่ะ
ดีนะไม่มีอะไรหายไป พวกเธอกลับไปทำงานได้แล้วไป
ครับ
แต่งตัวให้เรียบร้อยด้วยอย่าให้เห็นอีกนะ ใส่ขาสั้นมา
พี่อาม พี่อามอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่จะพลอย
คุณอามี่กลับไปแล้วพี่ทางสะดวก
จริงดิ โหพี่นี่ลุ้นโยแตกแน่ แล้วเขาสงสัยอะไรบ้าง
ก็ไม่นะ เราอะเนียนจะตายเราไปสนุกกันต่อพี่
แล้วเคนอะ
อ๋อไอเคนมันชิ่งไปรับจ็อบต่อแล้วอะไปเข้าร้านกันเถอะ
อุ้ย มาดิ
พลอย พอดีว่าวันนี้พี่มีธุระด่วนจริงนะแต่คุณเอมมี่เข้าร้านวันนี้ด้วยอ่ะทำไงดีอ่ะ
พี่ก็ลาไปสิ จะได้ไม่ต้องมีปัญหา
เฮ้ยจะบ้าหรือไงถ้าพี่ลาพี่ก็ไม่ได้ตังค์อะสิพลอยก็จะขาดรายได้ไปด้วยนะ
เคน เดี๋ยวฉันแทนเองเดี๋ยวเราสลับชุดกันอ่ะแล้วให้พลอยบอกคุณเอมี่ว่าไม่สบายทีเนี้ยฉันคิดว่า คุณเอมี่คงไม่สงสัยหรอก
มันจะเสี่ยงเกินไปไหมพี่ ถ้าคุณเอมี่จับได้อะเราซวยกันยกแผงเลยนะ
พี่คิดดูแล้วอ่ะมันก็มีวิธีนี้แหละที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ อย่างน้อยเราก็มีรายได้เพิ่มอีกหนึ่งวันไง นะพลอยนะนะนะให้พี่ทำเถอะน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 ะ
พี่ขอเถอะนะวันนี้พี่มีธุระด่วนจริงๆพี่ขอนะนะ
นะ
อ๋อ ทำให้มันเนียนๆแล้วกันอย่าให้จับได้ล่ะ
โอเค
ขอโทษนะคะ ร้านเปิดไหมคะ
เปิดครับ คุณลูกค้าเชิญเลือกเมนูอาหารแล้วก็เครื่องดื่มได้เลยนะครับ
พนักงานใหม่เหรอคะ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
เอ่อ ใช่ครับ <laughs> พนักงานใหม่ <laughs> เชิญครับ
เออ ขยันแบบนี้ค่อยคุ้มค่าแรงหน่อย เออพลอยพรุ่งนี้จะมีช่างมาติดกล้องวงจรปิดเพิ่มนะ
ติดกล้องวงจรปิดเหรอคะ แล้วแบบนี้พี่อาร์มมันจะแอบมาทำงานไงวะเนี่ย
ตกใจอะไรเนี่ย ก็ที่เคาน์เตอร์อะกับในห้องสต็อกมันไม่พอไงวันนั้นน่ะที่โจรมันขึ้นร้านเราอะ ฉันก็ไม่เห็นหน้ามันดีนะที่มันไม่ได้อะไรไปนอกจากหน้ากากที่ฉันเอามาแต่งวันฮาโลวีนอะหน้ากากไอ้โม่งอะจำได้เปล่า
ค่ะ จำได้ไหมกระทั่งไอ้โม่งเลยเหรอวะเนี่ย
เอาเคน โต๊ะจะบางอยู่แล้วไปเช็ดโต๊ะอื่นไป แล้วมันเป็นอะไรของมันไม่พูดไม่จา
ไอ้เคนมันเจ็บคอค่ะคุณเอมี่พอดีว่าเมื่อวานมันไปรับจ็อบเป็นกาดที่คอนเสิร์ตอะค่ะแหกปากทั้งคืนเลย
อ๋อเคน ไม่ไหวก็ลานะ วันนี้วันธรรมดาคนไม่เยอะหรอกลาได้
อ้าว เอมี่ วันนี้เข้าร้านด้วยเหรอ
แม่ เออมาก็ดีมาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองสั่งเลยเอาอะไร
อืมไม่เป็นไรอะเกรงใจฉันแค่จะมาซื้อกาแฟเดี๋ยวก็กลับไปทำงานต่อละ
โอ้ยเกรงจงเกรงใจอะไรนี่ซื้อไปฝากน้องที่ออฟฟิศด้วยสิเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองยังไงก็คนกันเองอยู่แล้ว
ไม่ดีกว่าฉันว่านะถ้าสั่งกาแฟเยอะๆลูกน้องแกก็วุ่นวายพอดีเห็นว่าวันนี้เหลือกันแค่สองคนด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละสองคนมันทำไหวอยู่แล้วสั่งเลยเอาอะไรอ่ะ
ธุรกิจแกไปได้ดีอ่ะฉันดีใจด้วยนะ
ขอบใจนะแต่กว่าจะลงตัวเนี่ยก็นานเหมือนกัน ดีนะน้องพนักงานสองคนนั้นอยู่กับฉันมานานช่วยแบ่งเบาภาระไปได้เยอะ
เออ แล้ว แกจ้างพนักงานใหม่มาทำไมอ่ะจะไล่คนที่ขี้เกียจออกเหรอ
พนักงานใหม่ แกเบอร์เล่าร้านฉันมีแค่พลอยกับเคนสองคน
แต่ เมื่อกี้นี้ตอนที่ฉันเข้ามาเนี่ยฉันเห็นพนักงานแกมีสามคนนะ ก็ คนชื่อพลอยกับชื่อเคนเนี่ยฉันพอรู้จักคุ้นๆหน้าอยู่แต่อีกคนไม่เคยเห็นเลยอะ
เฮ้ยฉันไม่เล่นนะเว้ยแกทำฉันกลัวแล้วนะ
เฮ้ยแกอย่าเวอร์น่ะกลางวันแสกๆจะเป็นผีได้ยังไง คนนี่แหละฉันยังยืนคุยด้วยอยู่เลย
หรอ ถ้าไม่ใช่ผี ก็ต้องมีคนโกหกแล้วล่ะ
ทำไมช่วงนี้คนเอมมี่เข้าร้านทุกวันเลยวะ
นั่นสิพลอยติดตั้งกล้องไม่พอนะ นั่งเฝ้าร้านอีกหรือว่า เขาระแวงในตัวพวกเราสามคนแล้วว่ะ
เคน อย่าพูดให้มันเป็นลางสิวะ
โอ้ยทำไงดีอะวันเนี้ยพี่รับจ็อบเฝ้าร้านปลาโป่งด้วยสิ ถ้าขืนไม่ไปอะโดนหักตังค์แน่ๆเลยอะ
นั่นน่ะสิ พี่อาร์มเนี่ยก็จะไม่มีเงินให้ยาไส้แล้วนะ คิดว่า เอางี้ไหม
โอ๊ยปวดท้องโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเคนปวดท้องก็ไปเข้าห้องน้ำดิเสียงดัง
โอ๊ยปวดด้านขวาโอ๊ยย้ายมาด้านซ้ายแล้วอ่ะหมอช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ย เคน แกปวดขนาดนั้นเลยเหรอ แกไหวไหม ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมหรือว่าลางาน สภาพไม่น่าไหวพลอยพาไปโรงพยาบาลหน่อย
ค่ะค่ะค่ะไอ้เคนค่อยๆนะค่อยๆ
โอ้ยพระสงฆ์องค์เจ้าเจ็บจังเลยอ่ะโอ๊ย
อยู่ๆเป็นอะไรวะเนี่ย
ไอเคนมันปวดไส้ติ่งค่ะคุณเอมี่หมอเลยให้ลางานไปก่อนนะคะ
เออ ดีแล้วมันถึงมือหมอไม่เป็นไรหรอก นี่ฉันต้องโทรบอกพ่อแม่มันไหมเนี่ย
ไม่ต้องค่ะคุณเอมี่เดี๋ยวไอเคนมันผ่าตัดเสร็จฟื้นมามันก็โทรบอกเอง
เออแล้วเนี่ยไอเคนมันต้องหยุดงานตั้ง2-3 วันเธอจะอยู่ร้านคนเดียวไหวเหรอ
คุณเอมี่จำพี่อาร์มแฟนหนูได้ไหมคะ ให้พี่อาร์มมาแทนงานไอเคนสัก 2-3 วัน
ไม่ ฉันเคยบอกเธอแล้วว่าฉันไม่อยากให้มีเรื่องชู้สาวในร้านฉันถ้าเกิดว่าลูกค้ามาจีบแฟนเธอแล้วเธอเกิดหึงหวงไปตบตีลูกค้าเฮ้ยแค่คิดก็ปวดหัวแล้ว
แต่ฉันแยกแยะได้นะคะคุณเอมี่ขอแค่คุณเอมี่ให้โอกาส
ไม่ก็คือไม่ ไปไปกลับบ้านไปพักผ่อนได้แล้ววันนี้เธอเหนื่อยไปทั้งวันละ เดี๋ยวฉันอยู่เฝ้าร้านเอง
ค่ะ
พวงกุญแจคู่กับอาร์มเหรอ น่ารักดีนะ
อ๋อ ใช่ค่ะคุณเอมี่อย่าแซวสิคะหนูเขินนะ
เออ ฉันลืมบอกไปน่ะ ฉันจะไปต่างจังหวัดสัก2-3 วันนะ เธออยู่ร้านคนเดียวได้ใช่ไหม
คุณเอมี่ไม่ต้องห่วงนะคะหนูอยู่คนเดียวไหวค่ะ
ฝากด้วยนะ
ฉันขอตัวนะคะ เจ้านายไม่อยู่หนูล่าเริง
พี่อยากเปลี่ยนบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วพลอย
เพราะแบบนี้ไง ฉันถึงไม่ให้พวกแกสองคนทำงานที่นี่ด้วยกัน คุณมี่ พลอย แกทำฉันผิดหวังมากแกทำลายความเชื่อใจของฉันแกโกหกว่าไอ้เคนมันไส้ติ่งแตก แถมยังแอบพาแฟนมาทำงานในร้านตั้ง2-3 วัน พอเวลาว่างเนี่ย ก็ทำตัวทุเรศทุเรศในร้านของฉันเหรอ คำสั่งของฉัน มันไม่มีค่าให้แกเชื่อฟังเลยหรือไง
คุณเอมี่ครับ ผมเป็นคนผิดเองนะครับผมไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับผมเลยอ่ะ ผมก็เลยต้องทำแบบนี้
จะข้ออ้างอะไรเนี่ยก็ฟังไม่ขึ้นทางนั้นแหละ ฉันไล่เธอออก
คุณเอมี่ฉันขอโทษนะคะฉันจะไม่ทำอีกแล้วอ่ะขอโอกาสให้ฉันอีกสักครั้งนะคะ
ฉันให้โอกาสแกมานานพอแล้วพลอยแต่แกก็ยังทำแบบเดิมกฎของร้านฉันเนี่ยถ้าแกทำไม่ได้แกก็ไม่ต้องอยู่ ส่วนไอเคนฉันไล่มันออกไปแล้วเหมือนกันคนที่ไม่ซื่อสัตย์แบบนั้นอ่ะก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเหมือนกัน
คุณเอมี่ถ้าฉันไม่ได้ทำงานที่นี่แล้วฉันจะไปทำที่ไหนล่ะคะฉันขอโทษนะคะคุณเอมี่
แกจำไว้นะ อย่าไปทำแบบนี้ที่อื่นอีก ออกไป บอกให้ออกไปไงหรือจะให้แจ้งตำรวจฮะ ออกไป